คำถามแรกครับเมื่อวานประชุมแค่นัดเดียวสรุปได้เลยเหรอครับว่าใช้เงินผิดทั้งผิดระเบียบราชการและก็ผิดวัตถุประสงค์กองทุนนั่นนะครับ
เขาตรวจมาแล้วไง
เขาตรวจมาแล้ว
อ๋อเขาตรวจมาแล้วอืม
ผลจากการที่เขาตรวจมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับเขาตรวจกันมาแล้วแล้วก็เห็นแล้ว
ครับ
เขาก็มีระเบียบว่าด้วยการใช้เงินในราชการแผ่นดินควรจะเป็นยังไงยังไงเขาตรวจมาแล้ว
ครับครับ เขาในที่นี้หมายถึงคตร.ใช่ไหมครับ
กตรกับสตง
สตง
และสตง.ด้วย
ครับ เขาก็ยืนยันกับผมอย่างนี้ไง
ว่าผิดระเบียบราชการผิดวัตถุประสงค์กองทุน
ว่าเป็นการใช้ เงินผิด ผมไม่ใช่คำผิดนะผมใช้ว่าไม่เป็นไปตามระเบียบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ Face Time นาทีเผชิญหน้า คุณผู้ชม ยิ่งกว่าแผ่นดินไหวระดับ 8 ริกเตอร์ เมื่อคตร.คณะกรรมการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ เช็คบิลกองทุนสสส.และพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็รับรู้กันนะครับในทางการเมืองขณะนี้เขาถอดรหัสกันวุ่นวาย เกจิการเมืองก็จับตามองเรื่องนี้จะจบอย่างไรอย่าลืมนะครับคตร.เป็นมือของนายก ขณะเดียวกันบิ๊กต๊อกพลเอกไพบูลย์สายตรงนายก เช็คบิล หน่วยงาน องค์กรที่ต้องเรียกว่าอยู่ในเครือข่าย คนตระกูลสก็เครือข่ายอาจารย์หมอประเวศวสีนี่แหละครับเริ่มจาก เช็คบิล สำนักงานสปสช.สำนักงานบัตรทองนั่นเองนะครับล่าสุด เลื่อยมาจนกระทั่งกองทุนสสส.เลขาธิการสปสช.คุณหมอวินัยสวัสดิวร ถูกมาตรา 44 พักการปฏิบัติหน้าที่ ขณะที่คุณหมอกฤษดาเรืองอารีรัตน์ผู้จัดการกองทุนสสส.ทนแรงกดดันไม่ไหวขายก๊อกตัวเอง เรื่องนี้ต้องถือว่าแรงกระเพื่อมมันสูงจริงๆแต่ในอีกด้านหนึ่งรองนายกเศรษฐกิจอาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็พยายามที่จะเข้ามาหยิบยืม เครือข่ายพลังประสบการณ์ของเครือข่ายพี่น้องตระกูลสเครือข่ายอาจารย์หมอประเวศวสี หยิบยืมเครือข่ายประสบการณ์เพื่อที่จะไปผลักดัน ไปขับเคลื่อนนโยบายสานพลังประชารัฐของรัฐบาลคสช.มันเป็นสองปรากฏการณ์ที่มันย้อนแย้งกันโดยสิ้นเชิง จึงกล่าวว่าแวดวงการเมืองเขาจับตามองนะครับว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไร ในช่วงหน้า ไปเปิดใจ พี่ใหญ่ตระกูลสคนหนึ่งครับ คุณหมอวิชัยโชควิวัฒน์และที่สำคัญที่สุดคุณหมอวิชัยยังเป็นรองประธานคณะกรรมการกองทุนสสส.อยู่ด้วยในช่วงหน้าครับ เอาละครับคุณผู้ชม นาทีนี้คือนาทีที่เราจะร่วมกันเปิดใจพี่ใหญ่ตระกูลสคนหนึ่งนะครับคุณหมอวิชัยโชควิวัฒน์ เป็นการเปิดใจในวันที่ องค์กรในเครือข่ายพี่น้องตระกูลสต้องตกเป็นจำเลยของสังคมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่น่าขีดเส้นใต้ก็คือคนที่สรุปรายงานและลุกขึ้นมากล่าวหา องค์กรในเครือข่ายพี่น้องตระกูลส ว่า มีปัญหาก็คือกลไกของคสช.เองพบกับคุณหมอวิชัยครับสวัสดีครับคุณหมอฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ฟันธงนะครับคุณหมอ รัฐบาลผ่านอาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์มาขอให้พี่น้องตระกูลสช่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สานพลังประชารัฐจริงๆใช่ไหมครับ
เท่าที่ทราบก็เป็นความจริงครับ แล้วก็
ขอให้ไปช่วย
ครับ แล้วก็ได้เกิด เรียกว่าการจัดกิจกรรมครั้งใหญ่ที่เมืองทองธานี
ครับ
เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ
จำได้ครับเป็นบิ๊กอีเวนท์ที่เมืองทองธานีที่สังคมได้เห็นภาพ3ผู้ยิ่งใหญ่นะนายกตู่รองนายกสมคิดและก็อาจารย์หมอประเวศอยู่บนเวทีร่วมกันเปิดยุทธศาสตร์สานพลังประชารัฐผมเห็นคุณหมอพลเดชปิ่นประทีปผมเห็นคุณหมอมงคลณสงขลาเห็นใครต่อใครเต็มไปหมดเลย
ครับ
เป็นเรื่องจริงที่เขาขอให้ไปช่วยเรื่องสานพลังประชารัฐแต่ในขณะเดียวกันมือไม้ของนายกนะฮะสายตรงนายกเลยไม่ว่าจะเป็นคตร.ไม่ว่าจะเป็นพลเอกไพบูลย์นะฮะเช็คบิน องค์กรในเครือข่ายตระกูลสเริ่มจากสปสช.ล่าสุดกองทุนสสส.รู้สึกอย่างไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมคิดว่าเป็นภาวะผิดปกติ
ผิดปกติ
นะครับผิดปกติครับ เพราะว่าเอาตั้งแต่สปสช.นะครับ
ครับ
สปสช.นี่ได้ช่วยเหลือประชาชนไทย 48 ล้านคนนี้อย่างมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นที่ชื่นชมไปทั่วโลก
ครับ
ท่านนายกไปที่ UN นะฮะ ท่านได้รับความชื่นชมมากจากผลงานของสปสช.
ครับ
และท่านก็ไปประกาศความสำเร็จของสปสช.
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วขณะเดียวกันเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยเลขาธิการสปสช.เนี่ยก็โดนมาตรา 44 ย้ายไปนั่งตบยุงอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ
มีคำถามมากมายนะครับ แต่
ยังหาคำตอบไม่ได้ชัดคราวนี้มันลามมาถึงกองทุนสสส.
ครับ ใช่ครับนะฮะคราวนี้สสส.ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ขณะที่ด้านหนึ่งเนี่ยเรากำลังจะรวมพลังประชารัฐนะฮะ
ครับ
เพราะบ้านเมืองเนี่ยมีภาวะที่ไม่ปกติหลายอย่าง
ครับ
เศรษฐกิจเนี่ยมีปัญหามาก
ครับ
แล้วก็ภาพประเทศไทยในสายตาชาวโลกเนี่ย ก็ยังต้องชี้แจงอะไรต่ออะไรมากมาย
ครับ
เราก็จำเป็นจะต้องมาผนึกกำลังกัน
ครับ
เพื่อทำความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วภาพที่เมืองทองธานีก็เป็นภาพที่งดงามนะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยองค์กรสสส.ซึ่งเป็นกำลังหลักในการจัดงานในวันนั้น และยังจะต้องทำต่อไปนี่นะครับ
ครับ ย้อนนิดหนึ่งคุณหมอ อีเวนต์ big event ที่เมืองทองที่ได้เห็นภาพ3ผู้ยิ่งใหญ่บนเวทีเดียวกันคนที่ organize เนี่ยก็คือกองทุนสสส
เป็นกำลังหลักเลยครับ
เป็นกำลังหลักในการ organize งานวันนั้น
ใช่ครับ ในระยะเวลาประมาณเพียง
ที่ทำให้นายกรองนายกนี่ยิ้มไม่หุบเลยนะ
คือใช้เวลาเพียงประมาณ 2 สัปดาห์เท่านั้นครับ
ก็สามารถ organize งานใหญ่ขนาดนั้นได้
ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าสสทำงานมา 10 กว่าปีเนี่ย
ครับ
ทำงานกับภาคประชาชนนะฮะ
ครับ
อย่างกว้างขวางทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็ทำงานอย่างมีคุณภาพ
ครับครับครับ
นะครับทำให้เมื่อมีการจำเป็นรีบด่วนที่จะต้องมา ผนึกกำลังกันเนี่ย
ครับ
ก็สามารถทำได้ในเวลาค่อนข้างรวดเร็วครับ
ครับ คุณหมอกำลังจะบอกว่าที่มากันเป็นหมื่นคนวันนั้นที่เมืองทองธานีนะครับส่วนหนึ่งเป็นฝีมือเป็นเครือข่ายเป็นการจัดตั้งของกองทุนสสส
ไม่ใช่จัดตั้งหรอกครับ คือเป็นการทำงานร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เป็นมวลชนเป็นเครือข่ายที่ทำงานประสานกับสสส
ถูกต้องครับ
ดังนั้น2อาทิตย์เมื่อจะกดปุ่มเป็นหมื่นสามารถระดมได้
ใช่ครับ
ถูกต้องนะฮะเพื่อให้ภาพบนเวที3ผู้ยิ่งใหญ่ดูแข็งแรงนะฮะ
ใช่ครับ
และเกิดอะไรขึ้น
อันนี้เป็นกระบวนการที่ไม่ปกติ
นั่นสิ
สำหรับสสสนี่นะครับ เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วคงจำได้
ครับ
มีเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะฮะ
อ๋อจำได้
การร่างรัฐธรรมนูญ
สมัยอาจารย์บวรศักดิ์
ใช่ครับ
ครับ
แล้วร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเนี่ยมีการเพิ่มเข้าไปมาตราหนึ่ง
ครับ
เพื่อที่ว่าถ้ารัฐธรรมนูญออกมาใช้เนี่ย
ครับ
จะทำให้สสเนี่ยหมดสภาพไปภายในระยะเวลาประมาณ 3 ปี
ครับ
นะครับ นั่นเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะฮะ ไม่ปกติแน่นอน
โอเคครั้งนั้นมันจบเพราะว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์บวรศักดิ์ก็ถูกตีตก
นะครับ
มาครั้งนี้
มันไม่จบหรอกครับ เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
มีบุคคล จำนวนมากเลย
ครับ
ออกมาทักท้วงว่า
ครับ
เขียนกฎหมายฉบับนี้เนี่ยลักษณะเช่นนี้เนี่ยเป็นการเขียนที่ไม่ฉลาด และดีไม่ดีเนี่ยกลายเป็นว่าเขียนเนี่ยเพื่อรับใช้บริษัทบุหรี่ข้ามชาติ
ฝีมือใครครั้งนั้นหลายคนเขาบอกว่าฝีมือคุณชายอุ๋ยแต่คุณชายอุ๋ยก็แสดงหลักฐานและก็ยืนยัน
เอาละนะ
ความชัดเจนว่าไม่ใช่
ครับ
มีคนเอา บันทึกของอาจารย์อุ๋ยคุณชายอุ๋ยเนี่ยไปแปลงสารฝีมือใครฝีมือใคร
อันนี้ผมขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะ
รู้ใช่ไหมฮะ
รู้นะฮะ
รู้ว่าฝีมือใครแต่คุณชายปิยธรไม่เกี่ยวนะ
ฝีมือใครจะขออนุญาต ผมเชื่อไม่เกี่ยวครับ
โอเคครับ
นะครับทีนี้ พอ
มาครั้งนี้อ่ะ
มีการต่อต้านนะครับ และจนในที่สุดเนี่ย ก็มีการ
ถอน
ปรับแก้แต่การปรับแก้ครั้งนั้นเนี่ยก็บอกว่าเอาละจะปรับแก้กลับแก้ไป
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นขอให้คตร.เข้าไปตรวจเข้ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องต่อเนื่องกันนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องตรวจเข้ม แล้วพอตรวจออกมาเนี่ยระยะเวลาสั้นๆ ก็มีรายงานถึงท่านนายก
ว่าผิด
ว่าผิดเลย
ใช้เงินผิด
ซึ่งก็เป็นเรื่องผิดปกตินะครับ
ครับ
เพราะว่าปกติแล้ว การตรวจสอบเนี่ยเมื่อตรวจสอบใครก็ตามเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเราตรวจพบอย่างนี้ท่านจะว่ายังไง
เอ๊ะแต่ว่าผลการตรวจสอบของคตร.ถ้าบอกว่ามีนัยยะทางการเมืองแต่ทำไมมันไปสอดคล้องกับรายงานผลการตรวจสอบในเบื้องต้นของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสตง.ด้วยล่ะครับไปในทิศทางเดียวกันเลย
คืออย่างนี้ครับ ผมก็พอทราบเรื่องนี้อยู่บ้างนะครับ
ครับ
สตง.เนี่ยเข้าไปตรวจสอบเข้มมาก่อนแล้ว
ครับ
เหมือนกับที่ไปตรวจสอบปสช.
ครับ
นะครับ แล้วก็มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น
ครับ
เพราะเมื่อตรวจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทำรายงานตรงถึงท่านนายกเลย
ครับ
ซึ่งก็ผิดปกติ
ครับ
เพราะในระบบการตรวจสอบเนี่ยไปตรวจสอบใครก็ตามจะต้องบอกว่าตรวจสอบพบอย่างนี้ท่านจะว่ายังไง
ครับ ครับ
ให้ชี้แจงเพื่อจะได้เข้าใจตรงกัน
ครับ
นะครับก่อนจะรายงานแต่
คุณหมอ คุณหมอกำลังบอกว่าคตร.ก็ดีสตง.ก็ดี รับลูกเล่นลูกเดียวกัน
คือผมไม่ใช้คำนั้นนะครับผมขอตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องผิดปกติ
โอเคได้ครับ
ผิดปกติอันนี้มาตรฐานการตรวจสอบทั่วโลก
ครับ ครับ
ไม่ทำเช่นนี้
ครับ
แต่ก็ทำนะครับ
ครับ
และในรายงานฉบับนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่มาของรายงานของคตร.นะฮะด้วย
ครับ อือฮึ
และเมื่อคตร.
ส่งนายก
ส่งนายกแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีการสั่งการลงมา
ครับ
แต่การสั่งการเนี่ย สั่งการมาที่รัฐมนตรีสาธารณสุขให้ตั้งกรรมการสอบ
ว่าใช้งบผิดวัตถุประสงค์หรือไม่
รายละเอียด ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
มันก็ดูพื้นๆนะดูไม่มีอะไรนะ
ซึ่งอย่างนี้นะครับ
ฮะ
เวลาที่ จะสั่งการแล้วก็มีการสั่งการมาถึงสสส.ด้วยนะ
ครับ
แต่ว่าหนังสือเนี่ย ไปถึงรัฐมนตรี ก่อนรัฐมนตรีสาธารณสุข
ครับ
ก่อนที่จะมาสสส.
ครับ
สส.ได้รับภายหลังและเป็นหนังสือลับนะครับ
ครับ
แต่ทำไมเป็นข่าวอย่างกว้างขวางเลย
โอเค
มันผิดปกติครับเอาไงเอาพูดเอาแค่นี้แล้วกันครับ
โอเค คำสั่งที่สั่งไปที่กระทรวงสาธารณสุขให้ตรวจสอบว่าใช้งบโครงการไหนผิดประเภทผิดวัตถุประสงค์หรือไม่นั่นก็ดูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ยังมีการสั่งการไปที่พลเอกไพบูลย์กระทรวงยุติธรรมอันนั้นจะรุนแรงใช่ไหมครับมีนัยยะอะไรหรือไม่ครับ
คืออันนี้ก็เป็นระบบปกตินะฮะ
เป็นระบบปกติ
ของคสช.
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องดี
ครับ
ในการตรวจสอบเป็นเรื่องดีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าตรวจสอบอย่างมีมาตรฐานให้ความเป็นธรรม
ครับ ครับ
ถ้าอะไรไม่ถูกก็แก้ไขให้มันถูกเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องยอมรับได้นะครับ
โอเค เอ๊ะฟังดูอย่างนี้นะคุณหมอ คุณหมอกำลังบอกว่าการเข้ามาตรวจสอบโดยสตง.ก็ดีโดยคตร.ก็ดีในครั้งนี้ในเรื่องนี้นั้นนะครับ มันมีอ g e n d a เหรอครับ
ผมบอกว่าผิดปกติแต่ว่าเหตุเป็นอย่างไรเนี่ยนะฮะ
จึงใช้คำว่าผิดปกติ ฮะ
ผมเชื่อว่าในอนาคตประวัติศาสตร์จะต้องเปิดเผยออกมา เรื่องเช่นนี้ปกปิดกันไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันผิดปกติก็แล้วกัน
ครับ โอเคมันผิดปกตินะฮะจะนิยามคำว่าผิดปกติกว้างหรือแคบอย่างไรเดี๋ยวสังคมต้องติดตามกันไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
กลับมาตรงนี้ครับเพื่อให้มันสมดุลนะครับผมก็เอาข้อกล่าวหาของคตร.ของสตง.และรวมถึงพลเอกไพบูลย์มานั่งคลี่อ่านนะครับ เขาบอกว่ากองทุนสสสนั้นมีหน้าที่สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ปรากฏว่าสสสนั้นไปนิยามหรือไปตีความคำว่าสุขภาพอย่างกว้างใหญ่ไพศาลจนกระทั่งหาฝั่งไม่เจอ อย่างเช่นเอางบไปอุดหนุนสำนักข่าวอิสราอย่างเช่นเอางบไปอุดหนุนโครงการของอาจารย์มิ่งสรรขาวสะอาดเรื่องศึกษาภูมิทัศน์ทางการเมือง เขาถามว่าสิ่งเหล่านี้มันเกี่ยวข้องอะไร กับการสร้างเสริมสุขภาพครับ
ครับอันนี้จะต้องดู ถ้าพูดอย่างนี้คล้ายๆกับว่าสสเนี่ยผิดแล้วนะแต่ผมขอให้ดูอย่างนี้นะ
ครับ ครับใช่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  ครับ
ผมเตรียมมานะฮะ
ครับครับ
อันนี้เป็นกฎบัตรของ องค์การอนามัยโลก นะฮะ
ครับ WHO
ออกมาตั้งแต่ปี 2409 2490 92 91 91 2491 นะฮะ
92 1948 ครับ อ่าฮะ
นี่ภาษาอังกฤษนะเพื่อจะมีที่อ้างอิงเลยนะไปเปิดดูได้นะ
ครับ ครับ ครับ
และภาษาไทยนะ
ครับ
ลองอ่านดูสิครับสุขภาพหมายความว่ายังไง
องค์การอนามัยโลกได้ออกกำหนดกฎบัตรตั้งแต่ 2491 บอกว่าสุขภาพหมายถึงสุขภาวะที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจและสังคมไม่เพียงปราศจากโรคและความพิการเท่านั้น
ครับ นะครับ ร่างกายจิตใจสังคม
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ไม่ใช่เรื่องร่างกายเท่านั้นนะ
ครับ
มันเรื่องจิตใจเรื่องสังคมนะฮะ
ครับ ครับ
เอาละทั่วโลกเขาตีความแบบสสสผมยืนยันอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ทีนี้มาดูต่อไปครับ ต่อมาเนี่ยนะครับก็มีการ ทำเรื่องสร้างเสริมสุขภาพโดยตรงครับ
ครับ
สร้างเสริมสุขภาพโดยตรงเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้นะครับ ประกาศกันทั่วโลกนะฮะ
ครับ
ที่กรุงออตตาวาฮะ
ครับ
เป็นกฎบัตรออตตาวา
ครับ
ผมเอาภาษาอังกฤษมาเพื่อจะยืนยันว่าไม่ใช่เอามาลอยๆนะฮะ
ครับ มันมีที่มาจริงๆภาษาไทย
แล้วมาดู ภาษาไทยที่แปลดูฮะ
กฎบัตรออตตาวาเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ 2529
ลองอ่านดูสิครับเขาว่าไงครับ
ข้อแรกสร้างการสร้างนโยบายสาธารณสุขเพื่อสุขภาพ ข้อที่ 2 การสร้างสิ่งแวดล้อม
นโยบายสาธารณะฮะ นโยบายสาธารณะ
การสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ
ครับ
การสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนอะไรผมพอเห็นประเด็นละ
ครับ ใช่ไหม
พอเห็นประเด็นละ
เห็นไหมว่ามันมีตั้งห้า
เขานิยามอย่างกว้าง
เขานิยามว่าการจะทำเรื่องสุขภาพเนี่ยนะ
กายใจสังคม
สังคมมันจะต้องทำเพื่อให้บรรลุผลต่อสุขภาพ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเราไปทำงานเรื่องบุหรี่เรื่อง
อือฮึ
บุหรี่นะ
ครับ
เรื่องเหล้า
อือฮึ
เราลงไปในชุมชนบอกชาวบ้านบอกว่าให้เลิกเหล้า
ครับ
ชาวบ้านบอกว่า ไม่ต้องมาพูดหรอก
ครับ
เหล้าเนี่ยเป็นที่พึ่งของเขาเขาทุกข์มากอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เขามีปัญหาต่างๆมากมายเลย
ครับ
ไม่ต้องมาบอกหรอก
ครับ
นะฮะทุกข์ของเขาคืออย่างนี้1 2 3 4นะฮะ
อืม
ถ้าแก้ทุกข์เขาได้แล้วเนี่ย
เขาเลิกเหล้าได้
เรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่มันจะลดลงเอง
ครับ
นะฮะนั่นแหละคือวิธีที่สสสคิด
โอเค
ใช่ไหมครับแล้วนี่คือกรอบคิดนะฮะในวง5เรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพ
โอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วผมนึกภาพออก
นะฮะทีนี้ เดี๋ยวก็จะบอกว่าเอ๊ะนั่นเป็นเรื่องของออตตาวา
ครับ
ประเทศไทยเป็นสมาชิก
ครับ
นะฮะเราก็ทำตามสากลนะฮะ แต่เวลานี้นะเวลาจับปลาประมงเนี่ยเราไม่ทำตามสากลได้ไหม
ครับ ครับ
เราไม่ทำตามสากลได้ไหม
ก็มีปัญหา
มีปัญหาใช่ไหมเรากำลังโดนใบแดงใช่ไหม
ครับครับ อือฮึ
ใบเหลืองใบแดงใช่ไหม
ครับครับ
อย่างเงี้ยนะครับนะทีนี้อ้าว แล้วเมืองไทยเราเนี่ยนะ กฎหมายพรบสสสเนี่ย
ครับ
ลองดูสิครับว่าเขาเขียนสร้างเสริมสุขภาพว่าไงใช่ครับ
มาตรา 3ใช่ไหมครับ พูดถึง
คำจำกัดความตามกฎหมายนะครับ
สร้างเสริมสุขภาพหมายความว่าการใดๆที่มุ่งกระทำเพื่อสร้างเสริมให้บุคคลมีสุขภาวะทางกายจิตและสังคมเอาละสอดคล้องกันไปผมเข้าใจแต่มีคำถามครับคุณหมอครับเขามีคำถามว่าเอาละพอเข้าใจได้แต่ทำไม
ครับครับ
NGO ทำไมกลุ่มบุคคลทำไมภาคประชาสังคมทำไมกลุ่มก้อนองค์กรที่ได้รับการสนับสนุนจากทางสสสนั้นจึงเป็นหน้าเดิมๆกี่ปีกี่ปีก็หน้าเดิม
ก่อนจะไปตรงนั้นนะ
ๆวนเวียนอยู่แค่คนกลุ่มหนึ่งเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น
ก่อนจะไปตรงนั้นผมจะยก เดี๋ยวผมจะตอบคำถามนี้นะ
ครับครับ
ผมจะยกกรณีตัวอย่างที่ทางสตงเนี่ย
ครับ
รายงาน ว่าเป็นการทำนอกกรอบนะเอาตัวอย่างรูปธรรมของจริงเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
สวดมนต์ข้ามปี
มาจากรายงานใช่ไหมครับ
รายงานที่รายงานนายก
สวดมนต์ข้ามปีครับ
สวดมนต์ข้ามปีเนี่ย
อือฮึ
สตงบอกไม่ใช่ภารกิจของสสส
ครับ
นะฮะเป็นภารกิจของสำนักงานพุทธศาสนาของกระทรวงวัฒนธรรมพูดง่ายๆนะ
ครับครับ
ผมถามว่านะ ผมเรียนอย่างนี้สสสเนี่ยเขาคิดอย่างนี้ฮะ
อือฮึ
ก่อนที่จะมีสวดมนต์ข้ามปีเนี่ย
ครับ
มันมีกิจกรรมเข้าดาว
ครับ
เป็นที่นิยมกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆแล้วเข้าดาวนี้
ครับ เมาข้ามพศอ่ะ
ทำอะไรกันบ้าง เมาข้ามพศ
สั้นๆก็คือเมาข้ามพศ
แล้วก็กิจกรรมที่ทำลายสุขภาพอื่นๆอีกหลายอย่างถูกไหมฮะ
โอเคครับครับครับ
แล้วถามว่าถ้าเราไปบอกเขาบอกว่า ไม่ดีให้เลิกเถิดนะให้ลดลงให้อะไรต่างๆถามว่าได้ผลไหม
ก็ต้องสร้างทางเลือกใหม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คิดแล้วคิดอีกนะในที่สุดเนี่ยจึงออกมาเป็นกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ครับ
นะฮะสวดมนต์ข้ามปีก็เริ่มต้นที่สนามหลวง แล้วต่อมาเนี่ยก็ขยายไปทั่วประเทศไปที่พุทธมณฑลไปที่วัดต่างๆทั่วประเทศมีคนร่วมกิจกรรมเป็นล้านคนเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ถามว่าเป็นกิจกรรมอันนี้สร้างเสริมสุขภาพไหม
อือฮึและแต่นิยามละ
นะใช่ไหม
เป็นความเชื่อละ
อ้าวไม่ใช่แล้วแต่นิยามแล้ว
ว่าสุขภาพมันกว้างมันแคบแค่ไหน
ไม่ใช่แล้วแต่นิยามนะ
ครับ
กิจกรรมอันนี้เนี่ยนะ ทำระหว่างปล่อยให้เขา เขาดาวกับการที่ชวนเข้ามาแล้วเข้ามาสวดมนต์ข้ามปีเนี่ย
ครับ
สุขภาพมันจะดีขึ้นไหม
ครับโอเคเข้าใจ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สกนสตงบอกว่า กิจกรรมอันนี้ไม่ใช่ภารกิจของสสสนี่ตัวอย่างนะ
นี่คือตัวอย่างครับ
และ ในโครงการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยนะฮะ มีกิจกรรมอันหนึ่ง มีงบประมาณก้อนหนึ่ง
ครับ
ส่งเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิต
ครับ
ไปฝึกปฏิบัติงานนะฮะระยะยาว ที่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
ไปฝึกเพื่อที่จะศึกษาวิธีเก็บภาษี เหล้าบุหรี่
ครับ
นะฮะ ประเทศไทยเนี่ยนะฮะสสสเนี่ย ตอนเริ่มต้นใหม่ๆปี
อือฮึ
4445เนี่ย
ครับ
ได้งบประมาณจากเหล้าและบุหรี่เนี่ย ประมาณ1,000 กว่าล้าน
ครับ
ตอนนี้ได้มา 4,000 กว่าล้าน
ครับ
นะครับ ก็มีนักวิชาการบางท่านท่านก็บอกว่าสส
เอ้ตอนนี้ได้ 4,000 กว่าล้านแล้วเหรอฮะต่อปีนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สสสนะฮะ
ใช่ครับ
จาก 2% ของภาษีบาปนะฮะโอเค
ถูกต้อง 2%เท่าเดิม
4,000 กว่าแล้วนะฮะโอเคครับ
ใช่ครับ นักวิชาการบางท่านบอกว่าสสสล้มเหลว ถ้าหากทำสำเร็จเนี่ยภาษีต้องลดลง
ครับ
นะฮะ อันนั้นก็คือนักวิชาการกำมะลอ เพราะถ้านักวิชาการที่เขาเป็นนักวิชาการจริงเขาต้องศึกษาต่อไปว่า
ครับ
ทำไม มันจึงเพิ่มขึ้น ผมยืนยันนะครับว่าอัตราการ ดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ลดลงตามลำดับ ก่อนมีสสสเนี่ยนะฮะ
แต่ภาษีเหล้าเบียร์ที่เก็บได้เพิ่มเพราะ
เพราะอัตราภาษีเพิ่มขึ้นอย่างมาก
มันเพิ่มขึ้นโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจ
เพิ่มขึ้นมากเลย
โอเคเข้าใจแล้ว
จำนวนคนสูบเนี่ยนะอัตราเนี่ยนะเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ครับครับ ครับ
ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับคำถามสุดท้ายครับ จะชี้แจงกับสังคมอย่างไรครับที่เขาบอกว่าเอาละ จะให้เข้าใจในนิยามของสุขภาพอย่างกว้างก็เข้าใจได้แต่ทำไมผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากสสสเนี่ยจึงเป็นคนหน้าเดิมๆกลุ่มเดิมๆเครือข่ายเดิมๆองค์กรเดิมๆ NGO เดิมๆเป็นคนอยู่พวกเดียวอยู่ในเครือข่ายตระกูลสอทั้งสิ้นนะฮะ
อันนี้
จะอธิบายอย่างไรดีครับ
อธิบายอย่างนี้ครับ
ครับ
อธิบายว่าใครเป็นคนพูดคำนี้ว่าหน้าเดิมๆนะ
คตร.ฮะ
ขอให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
ข้อเท็จจริงเนี่ยองค์กรที่รับนะที่รับประโยชน์จากสสเนี่ยนะ
ครับ
มีทั้งภาคราชการ
ครับ
มีทั้งภาคเอกชน
ครับ
มีทั้งชุมชน
ครับ
มีทั้งคนเล็กคนน้อย
ครับ
เฉพาะองค์กรภาคเอกชนก็สาธารณประโยชน์เช่น
ครับ
สมาคมมูลนิธิต่างๆเนี่ย
ครับ
มีหลายร้อยองค์กร หลายร้อยองค์กร
แต่หน้าซ้ำๆไหม
ทั้งซ้ำและไม่ซ้ำ
ครับ
ทั้งซ้ำและไม่ซ้ำนะฮะ
ครับ
หน้าเดิมๆเนี่ยมีสัดส่วนลดลงเรื่อยๆ
ครับ
หน้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะ
โอเค
สัดส่วนเพิ่มขึ้นมากเลย
ตรงนี้ต้องต่อสู้กันด้วยข้อเท็จจริงแหละก็คงสู้ได้ไม่มีปัญหา
อันนี้ข้อเท็จจริงครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า
ไม่มีปัญหาครับ
ผมจึงบอกว่าการตรวจสอบเป็นเรื่องดีแต่ขอให้ทำให้เป็นปกติ
โอเค อย่าทำผิดปกติ
อย่าทำผิดปกติ
ศัพท์ของคุณหมอก็คืออย่าผิดปกติ
อย่าผิดปกติ
สุดท้ายของสุดท้ายฟันธงเลยนะฮะ
คือคำว่าผิดปกติของผมเนี่ยก็คือ ขีดเส้นใต้นะ
ครับ
สุจริต
จะบอกว่าเขาตรวจสอบแบบไม่สุจริตแล้ว
ผมไม่ได้บอกว่าเหตุเกิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ปกติ
ไม่ปกติ
แล้วปกติคืออะไรคือให้ทำโดยสุจริต
โอเค โอเค
คือคำพูดเนี่ยมันต้องระวังนะ
โอเคได้ครับได้ครับ
เพราะที่พูดเขาบอกว่าให้ทำโดยสุจริตแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาทำไม่สุจริตนะ
ครับ โอเคคำถามสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆคุณหมอฟันธงนะฮะมันหมดเวลาแล้ว ด้านหนึ่งเขาก็มาขอให้ไปช่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ สานพลังประชารัฐอีกด้านหนึ่งเขาก็เช็คบิลองค์กรในเครือข่ายอย่างถึงที่สุดนะครับแล้วก็ถูกจับขึงประจานกลางเมืองอย่างนี้นะครับ คุณหมอและพี่น้องตระกูลสอจะทำอย่างไรกับรัฐบาลครับ
คืออย่าง
จะเปิดใจล้างใจกับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะครับ
นายกไหมครับ ครับ
ถ้าคุณดนัยเนี่ยนะ มีคนมาชวนให้คุณดนัยเนี่ยมาช่วยเหลือ
ครับ
แล้วปืนจ่อหัวเนี่ยคุณดนัยจะคิดยังไง
นั่นสิ
นะฮะ ผมเชื่อว่าเวลานี้เนี่ยความรู้สึกของคนจำนวนไม่น้อยนะ ที่เขาทำงานอยู่เนี่ย เขารู้สึกไม่ดี
จะถอนตัวไหมฮะ
คือทุกคนเนี่ยนะ ทุกคนที่ทำเนี่ยนะ เราต้องมีทั้ง ท่านพุทธทาสสอนนะ
ครับ
ตอนที่อาจารย์สัญญาเป็นนายกเนี่ยแล้วท่านถูกโจมตีให้ร้ายมากมายเลยทีเดียว
ครับครับ ครับ
ท่าน เสียกำลังใจมากเลย
โอเคครับ
ท่านไปหาท่านพุทธทาส
ครับ
ท่านพุทธทาสให้ธรรมะมา4 ข้อ
ครับ
นะฮะ ท่านบอกว่า ให้ไปใช้เป็นโพธิสัตว์ธรรม
ครับ ครับ
สุทธิ ปัญญาเมตตาขันติ
โอเค
4 อย่างครับ
สมบูรณ์แบบแปลว่าจะถอนตัวไหมครับ
ครับ ก็ ผมเชื่อว่าเราไม่ถอนตัว
ไม่ถอนตัว
เราจะ ทำที่สิ่งที่ถูกต้อง
โอเค โอเคโอเค
ต่อไปนะฮะ
โอเคได้ครับ
แล้ว เราจะมีโอกาสได้ทำหรือไม่เนี่ย
ครับ
ก็ แล้วแต่ว่า พระสยามเทวาธิราชครับ
ไม่ใช่แล้วแต่ผู้มีอำนาจเลยครับ
แล้วแต่พระสยามเทวาธิราชครับ
โอเคครับ
ประเทศไทยเนี่ยอยู่ได้ด้วยพระสยามเทวาธิราช
ครับครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเอาละครับวิญญูชนพึงสดับ
นะครับ สวัสดีครับ
และตกผลึกจากสติและปัญญาของตัวเองผมไม่กล้าตกผลึกแทนสังคมนะครับทั้งหมดนี้ จาก ส่วนลึกของหัวใจพี่ใหญ่ตระกูลสอคนหนึ่งนะครับในวันที่เครือข่าย องค์กรในเครือข่ายพี่น้องตระกูลส สปสช.และต่อด้วยสสส.ต้องตกเป็นจำเลยของสังคม วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ